สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หนุ่มโคราช วันนี้จะมาพูดถึงประเด็นเรื่องของ การที่มีการกล่าวหาว่าเป็นใส้ศึก มีใส้ศึกในประเทศไทย โดยเฉพาะนะครับพลเอกรังสี นะครับ ซึ่งพยายามจะตีรวนแล้วสื่อมวลชนก็พยายาม ตามช่องต่างๆเขาพยายามเชิญไปนะครับ เชิญไปเพื่อบั่นทอนรัฐบาลว่างั้นเถอะ ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรเลย ไปก็คือลุมกระหน่ำ รัฐบาล แล้วก็บอกว่ารัฐบาลไม่รู้อย่างนู้นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็จะทำให้ประเทศไทยเสียดินแดนเสียอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะครับ พูดกัน ยังกับว่ารัฐบาลนี้ไม่มีปัญญา ไม่มีฝ่ายความมั่นคง ไม่มีใครที่ปรึกษาเลย คิดโดยนายกคิดโดยแค่เฉพาะคนไม่กี่คนอย่างนั้นเหรอ คือจริงๆทีมงานก็มีเป็นร้อยครับ และผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกนะครับ ก็เป็นที่ปรึกษานะครับ มีคณะกรรมการความมั่นคงแห่งประเทศไทยนะครับ ร่วมกันปรึกษาหารือระดับนายพล ระดับคนที่เขา นะครับ มีความรู้ความสามารถนะครับ ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไข ไม่ได้หมายความว่านายกแก้เองหรือรัฐบาลแก้เองนะครับ ไม่ว่าจะปัญหาชายแดน ไม่ว่าจะเรื่องของภายในประเทศเอง คือการที่รัฐบาลเองเนี่ยนะครับทำต่างๆที่ออกมาเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคนพวกนี้ไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นเลย ไม่ได้สนใจผลงาน ไม่ได้ สนใจอะไรเลยว่ารัฐบาลเนี่ยได้ทำงานอะไรล่าสุดเนี่ยนะครับมี สามสิบเอ็ด บริษัทยักษ์ใหญ่นะครับของโลกเนี่ยติดต่อเจรจาเพื่อที่จะเข้ามาขอลงทุนในประเทศไทย อันนี้ก็ไม่เป็นข่าว สื่อมวลชนก็ไม่ออกข่าว ก็ง่ายๆเราก็เห็นนะครับ สื่อมวลชนก็จ้องโจมตีล้มรัฐบาลอย่างเดียว คือประเทศนี้มันก็เป็นแบบเนี้ย และไอ้คนเสงเคร่งไอ้คนที่พยายามจะทำลายรัฐบาลเนี่ยหรือพยายามจะให้ร้ายรัฐบาลเนี่ยนะครับซึ่งทำให้ประชาชนเกิดความสับสนตกลง ประเทศไทยจะเสียเปรียบกัมพูชาอย่างนั้นเหรอประเทศไทยจะอยู่ในสภาวะไหนนะครับแพ้เขาไม่ทันเกมเขาอย่างนั้นเหรอ แต่ละคนก็มาแสดงความคิดความเห็นของตัวเองนะครับเอาความคิดเฉพาะของตัวเองเข้ามาทั้งนั้น แต่คนเหล่านี้ไม่เคยเข้าไปบริหารประเทศนะ ไม่เคยเข้าไปทำอะไรที่มันเป็นระดับใหญ่ๆจริงๆก็เป็นพวกนกกระจอกทั้งหลายที่ นะครับ วิพากษ์วิจารณ์ ถูกบ้างผิดบ้างก็ว่ากันไปไม่ได้เอาหลักความจริงมา จนกองทัพเองก็ไม่ไหวนะครับหลายหลายคนซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทางกองทัพเองก็ออกมาชี้แจงชัดเจนว่ามันจะเป็นไปได้ไงว่ารัฐบาลขายชาติ ขายชาติตรงไหน อะไรที่บอกว่าขายชาติ ไอ้คำว่าขายชาติมันไม่มีเลยครับ อยู่ในตรงนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ทับซ้อนทางบกนะครับ รวมกันเนี่ย รังสีเนี่ยถึงขนาดมโนขนาดคิดไปว่านะครับกัมพูชาจะยึดจนไปถึงชายขอบทะเลว่างั้นเถอะร่วมกับอเมริกาเพื่อจะยึดเอาเกาะกูด เพื่อที่จะเอาแหล่งน้ำมันสำคัญเนี่ยนะครับที่เป็นจุดที่ที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนกันเนี่ยนะครับ เอาไปเป็นของอเมริกากับของกัมพูชาจะร่วมกันว่างั้นเถอะก็จินตนาการกันไปต่างๆนานาเรื่องพื้นที่ทางทะเล โดยเฉพาะผลประโยชน์ที่แบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ บางคนก็เอาไปตีความนี่คือเอ่อทักษิณกับฮุนเซนจะแบ่งกันคนละครึ่ง แบ่งคนละครึ่งคืออะไร อะไรคือแบ่งคนละครึ่งครับ ถ้ากัมพูชาเนี่ย ถ้าจะเป็นส่วนของฮุนเซนเนี่ยเราไม่รู้เพราะมันเป็นประเทศเขาแต่ถ้าเป็นประเทศไทยแบ่งคนละครึ่งคืออะไร หมายความว่าดอกเตอร์ทักษิณได้ครึ่งหนึ่งเหรอเอาน้ำมันตรงนี้ไปบริหารเองจัดการเอง คือโดยที่ไม่ผ่านใครถลุงเองนะครับ ให้เชฟรอนศึกษาเอง แล้วก็แอบคุยกันแอบกินกันแอบอะไรกันทุกอย่างอย่างนี้เหรอ ก็เพราะคุณเข้าใจไปอย่างนี้ไง ก็คุณเข้าใจไปว่าเออมันจะต้องเป็นอย่างที่คุณคิดไง แต่คุณลองคิดดูนะ แผนที่ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยอยู่กับฝ่ายความมั่นคงล้วนๆนะ แผนที่ทหารนะครับ พื้นที่ทับซ้อนก็อยู่ที่กระทรวงกลาโหม กระทรวงกลาโหมเขารู้ดีครับ แล้วทางทะเลก็อยู่ที่กรมอุทกศาสตร์ เขาก็รู้แผนที่ว่าตรงไหนคืออะไรยังไงทำได้ขนาดไหนอะไรยังไง นี่คือคนที่รู้แผนที่จริง คนที่รู้แผนที่จริงเขาก็ไม่ได้ออกมาพูด เขาก็ให้อยู่ในชั้นความลับที่คุยกับรัฐบาลทุกรัฐบาลไม่ว่าประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ว่าอภิสิทธิ์ ไม่ว่าชวน ไม่ว่าแพทองธารไม่ว่าคุณยิ่งลักษณ์หรือแม้กระทั่งดอกเตอร์ทักษิณ พื้นที่นี้มันจะบิดเบือนได้ไหม ในเมื่อแผนที่มันเป็นของกรมอุทกศาสตร์ทางทะเลนะครับ แผนที่ทหารนะครับ ซึ่งอยู่บนบกทั้งหมด เป็นคนดูแลพื้นที่ทั้งหมดทั้งสิ้น แล้วพวกคุณเป็นใครครับ ที่จะมาบอกว่าเฮ้ยแผะจะยกนู่นยกนี่ให้เขา มันขั้นตอนในการผ่านเยอะแยะมากมายครับ ที่จะต้องพิจารณาร่วมกันอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะการยกดินแดนให้คนอื่น ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ นายกไม่มีสิทธิ์ อันนี้ผมเน้นย้ำหลายครั้งนะครับ นายกไม่มีสิทธิ์ ต้องผ่านคณะกรรมการผ่านสภา และที่เป็นเรื่องใหญ่มากที่สุดก็คือเรื่องดินแดน ใครจะกล้ายก ใครจะโง่ที่ยกดินแดนไป แล้วจะให้ตัวเองอยู่ในประเทศไทยไม่ได้ คุณคิดว่ามันบ้าไหมล่ะ มันปัญญาอ่อนไหมไอ้คนคิดแบบเนี้ย เหมือนกันครับ พื้นที่ทับซ้อนที่เกิดขึ้นเนี่ย เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมีครับ ที่มีปัญญาอ่อนที่มีไอ้ไอ้นายกปัญญาอ่อนอย่างประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ไปยกที่ช่องสายตะกูเนี่ยนะครับ ให้กัมพูชาตั้งบ่อนคาสิโน ออกยาลืมเฮงเนี่ยนะครับเป็นคนเป็นเจ้าของในนามสมมุตินะครับที่บ่อนสายตะกู นักการเมืองไทย นะครับเป็นผู้ที่จะลงเป็นผู้ลงทุนตรงนั้น และเป็นผู้ดำเนินการธุรกิจตรงนั้น เอาพูดง่ายๆว่าบุรีรัมย์บุรีรัมย์ก็ใครล่ะครับก็มีแต่เนวินเท่านั้นน่ะ เพราะว่าเกิดในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับไม่ยื่นคัดค้านช่องสายตะกู ทำไมพวกคุณไม่พูดถึงล่ะรังสีทำไมไม่พูดถึงเรื่องนี้ล่ะตอบหน่อยได้ไหม ก็เพราะเขาแต่งตั้งคุณไงแต่งตั้งคุณเป็นนะครับผอ.ททบห้าไง คุณก็ไม่กล้าพูดเรื่องนี้อยู่แล้วครับเพราะว่าอะไรครับเพราะมันเป็นโทษกับประยุทธ์ไงเป็นโทษกับสมัยที่คุณอยู่ไง อะไรก็แล้วแต่ที่สมัยที่คุณอยู่คุณไม่พูดไงไอการเสียดินแดนแน่จริงนะถ้ารังสีคุณรักประเทศจริงห่วงใยประเทศจริงก็พูดถึงเรื่องช่องสายตะกูด้วยสิ บ่อนนี้ของใครอะ ทหารทุกคนรู้ดีครับว่าการอนุญาตขณะนั้นประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนอนุญาต ดำเนินการโดยประวิตรวงษ์สุวรรณ แล้วบ่อนนี้ก็คือร่วมหุ้นกันเอาเงินจากไหนมา ประยุทธ์จันทร์โอชาเอาเงินจากไหนมาหมุนประยุทธ์จันทร์โอชาเอาเงินจากไหนมาตั้งพรรคประวิตรวงษ์สุวรรณด้วยเอาเงินมาจากไหนครับ ที่จะมีขนาดเงินเป็นระดับพันล้านเนี่ยตั้งพรรคพลังประชารัฐเนี่ย แล้วก็ตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติขึ้นมาณขณะนั้นเนี่ยเอาเงินมาจากไหนครับถ้ามันไม่ใช่เงินใต้ดิน ประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ต้องควักแม้แต่บาทเดียวประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ต้องควักแม้แต่บาทเดียวแม้กระทั่งพรรคภูมิใจไทยกินรวบกันไงถึงร่วมรัฐบาลกันได้นะขณะนั้นไม่มีปัญหาไง ปล่อยปละละเลยให้มียาเสพติดเกินบ้านเกินเมืองปล่อยให้มีคอลเซ็นเตอร์ไม่คิดจะปราบปรามอะไรเลยมาจากยุคไหนอะ ไอ้ที่บ้านเมืองมันเป็นแบบเนี้ย ที่รัฐบาลนี้เนี่ยรัฐบาลแพทองธารจะต้องมาแก้ปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมายที่ ซุกเอาไว้ใต้พรมเต็มไปหมดเลยปัญหา การทุจริตก็เยอะแยะมากมายแต่พวกคุณเลือกที่จะไม่พูด เลือกที่จะมาโจมตีว่าเรากำลังจะเสียเปรียบกัมพูชาเรากำลังจะโดนกัมพูชาถล่ม กัมพูชากำลังผลิตคามิกาเซ่นะครับโดรนคามิกาเซ่ขึ้นมาจะเอามาบอมประเทศไทยตอนนี้แค่รอจังหวะนู่นนั่นนี่แล้วคุณคิดว่ากองวันนี้ที่คุณพูดอย่างนั้นนะแสดงว่าคุณดูถูกกองทัพไทยใช่ไหม ผมถามวีระสมความคิด ถามรังสีที่ออกมาโจมตีรัฐบาลณขณะนี้ผมถามจริงๆใครเป็นคนดูแลครับชายแดน ใครเป็นคนดูแลใครเป็นคนประกาศกฎอัยการศึกคุณพูดให้หมดสิ ก็คนที่ประกาศกฎอัยการศึกและวางแผนรบคือใครครับคือผู้บัญชาการทหารใช่ไหม คือแม่ทัพภาคที่สองใช่ไหม คุณคิดว่าเขาจะยืนอยู่เฉยๆแล้วรอให้ไอ้คามิกาเซ่เนี่ยไอ้โดรนเนี่ย มาทิ้งบอมที่ประเทศไทยอย่างนั้นเหรอมองจินตนาการว่าเข้าไปได้ร้อยกิโลรัศมีทั้งนั้นเลยสามารถบอมได้หมดอ่ะ คุณคิดว่าทหารไทยไม่มีมือไม่มีตีนหรือไงครับไม่มียุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยเหรอครับ เราก็มีครับไม่ใช่ไม่มีมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำอะไรได้โม้กันไปจินตนาการไปถึงขั้นที่ว่าจีน เอ่อ ซื้อโดรน คามิกาเซ่มาจากประเทศจีนตอนนี้ สี่พัน ลำแล้วเตรียมที่จะบอมประเทศไทยรอแค่ระยะเวลาทำไมปล่อยให้พวกเขาเตรียมตัวได้อะไรได้ คุณก็พูดถึงเหตุผลก่อนสิว่าที่การเจรจาเนี่ยมันส่งผลอะไรดีกับประเทศไทยตรงไหน มีแต่ปลุกปั่นกัน คุณรู้ไหมว่า จบหน้าฝนเนี่ยเป็นช่วงไฮซีซั่นเนี่ย ปีการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับมันก็จะเริ่มขึ้นฤดูการท่องเที่ยวก็จะมาเราต้องการเงินเราต้องการปิดสงครามให้เร็วที่สุด จะทำยังไงก็ได้บีบกัมพูชาให้กัมพูชาหยุดการต่อสู้ถึงกัมพูชาจะลุกลานเราก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะบอมครับเพราะเราไม่ได้ถอนกำลังไปไหน เราก็ยังยึดภูมะเขือยึดพื้นที่ต่างๆที่เราเคยเสียไปแต่พวกคุณไม่พูดแม้แต่คำเดียว คุณพูดว่ามีแต่เสียกับเสีย เอาละไอ้ที่ปรากฏกันล่ะทหารก็ออกมายอมรับโดยเฉพาะปราสาทตาควายทหารเขาก็ยืนยันว่ามันเป็นพื้นที่ของเราที่เรายึดได้แต่ตอนนั้นเราอนุญาตให้ ให้กัมพูชาไปเก็บศพทหาร แต่เผอิญว่ามีการวางระเบิดเต็มไปหมดเขาจึงเข้าไปในพื้นที่ไม่ได้อย่างที่ไอ้จตุพรพรหมพันธ์มันว่ากล่าวหารัฐบาลว่าทำให้เสียปราสาทตาควายทำให้ประชาชนเสียชีวิตแล้วเราจะรู้ไหมครับ แล้วเราจะรู้ไหมว่าจู่ๆกัมพูชายิงมา เข้ามาที่เซเว่นเข้ามาที่โรงพยาบาลเข้ามาที่แหล่งชุมชนเราจะรู้ไหม ใครมันจะกล้าเสียมารยาทขนาดนั้นใครมันจะกล้าให้ตัวเองขนาดนั้นนอกจากแม่งบ้าเท่านั้นนะครับที่จะทำได้แล้วมันก็บ้าจริงๆไง ไอเราก็ตอบโต้ไงเราก็ เอฟ สิบหก ไปบอมนะซึ่งเขาสูญเสียเป็นพันน่ะ คือวันนี้เนี่ยเหตุผลของพวกคุณที่พวกคุณพูดเนี่ยผมบอกตรงๆนะ คือมึงรักประเทศกันบ้างไหม มึงห่วงใยประชาชนกันบ้างไหม รัฐบาลก็ทำหน้าที่ไปสี่ปกป้องประเทศทำหน้าที่ในการประคับประคองเอากองทัพช่วยอะไรกองทัพต้องการอะไรมาสนับสนุนสภาความมั่นคงก็นั่งคุยกันว่าเราจะปรับเราจะต้องป้องกันยังไงอะไรยังไงหรือจะต้องให้รัฐบาลมาโพธนาว่าเฮ้ยเรากำลังซื้ออาวุธร้ายแรงนู่นนั่นนี่เรากำลังจะจัดการกับโดรนคามิกาเซ่นะเรามีอาวุธแล้วนะอะไรนะอย่างนั้นเหรอ ชั้นความลับก็คือชั้นความลับ คุณจะต้องโพธนาให้ประเทศเขารู้ทำไมว่าเรามีอาวุธอะไรยังไงบ้าง คุณกลับมาโฆษณาให้กับกัมพูชา ว่ากัมพูชามีคามิกาเซ่ประเทศไทยเตรียมตัวได้เลยถูกบอมแน่นอนถูกดำเนินการแน่นอนยิงได้ถึงกรุงเทพโอ้โหปั่นกระแสกันซะ จนคนไทยแม่งขวัญเสียหมดแล้วตกลงเขายังไงวะรัฐบาลเป็นยังไงวะไอ้ชั้นความลับในกองทัพเนี่ยเท่ากับว่าสิ่งที่พวกคุณพูดทั้งหมดเนี่ยดูถูกดูแคลนกองทัพนะ หยามกองทัพนะ มองว่ากองทัพไทยเนี่ยแม่งไม่มีอะไรเลยรวมทั้งผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทั้งหลายเนี่ยไร้ประสิทธิภาพไม่มีประสิทธิภาพอย่างนั้นเหรอ คุณรู้ไหมว่าทางทะเลเรามีอะไรครับ เรามีปืนต่อสู้อากาศยานเราสามารถยิงไปถึงกรุงพนมเปญได้แบบสบายๆจากกองทัพเรือของเราอะทำไมไม่บอกบ้างล่ะ ทำไมไม่บอกประสิทธิภาพของประเทศไทยบ้างล่ะว่ามีอะไรยังไงบ้างอะ ถ้าเขาเอามาถามว่ามันจะรอดไหม ถ้าเขาเปิดมาเราก็สามารถเปิดได้ครับ อายุยุทโธปกรณ์ของเราเยอะแยะมากมายเรามีเครื่องบินเท่าไหร่อะ เครื่องบินทิ้งระเบิดเต็มไปหมดอะ ผมถามหน่อยว่าไอ้โดรนมันจะสู้ได้ไหมอะก่อนที่มึงจะขึ้นมันก็บอมแล้ว เราก็บอมได้สบายๆแล้วครับมันจะไปกลัวอะไรล่ะ คือสิ่งที่พวกคุณคิดสิ่งที่พวกคุณพูดเจรจาเนี่ยมันเหมือนอยากให้ประเทศไทยแพ้เหลือเกิน อยากให้ประเทศไทยแม่งเป็นเหยื่อ ของประเทศกัมพูชาอยากให้กัมพูชาชนะเพราะเกลียดรัฐบาลแค่นั้นเหรอ คือมึงชั่วกันมากนะที่ออกมาพูดมาพูดกันเนี่ยไม่เคยให้กำลังใจไม่เคย ช่วยกันประคับประคองกันเลย ไอ้พวกนี้ยุยงส่งเสริมให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวยุยงส่งเสริมทำลายนู่นทำลายนี่ รัฐบาลไม่มีความสามารถนู่นนั่นนี่มึงด่ารัฐบาลเท่ากับมึงด่ากองทัพไปในตัวนั่นแหละมึงก็หาว่ากองทัพไม่มีประสิทธิภาพยึดปราสาทตาควายไม่ได้ หน้าที่นายกเหรอครับถือปืนไปเหรอ หน้าที่นายกจะต้องถือปืนไปยึดเอาปราสาทตาควายเหรอไอ้ควาย มันเป็นหน้าที่ของทหารซึ่งเขามอบหมายให้ทหารดำเนินการแล้ว มีอะไรเขาก็ไปคุยที่สภาความมั่นคงมติของสภาความมั่นคงไม่ได้หมายความ ไม่ได้หมายความว่าเป็นนายกคนเดียว มันมีคนที่ประกอบกันอีกเยอะแยะมากมายเขาวินิจฉัยเขาวิเคราะห์กันทั้งกุนซือ ทั้งคนที่นะครับเป็นสายยุทธการยุทธวิธีต่างๆเขาคุยกันหมดละ พวกคุณมันเป็นอะไรครับอย่างไอ้ไอ้รังสีเป็นอะไรครับเป็นทหารส่งเด็กให้นายจนได้ตัวจนตัวเองได้มาเป็นผอ.ช่องห้า ก็แล้วมันเป็นไหมล่ะแล้วมันมีความสามารถอะไรในการรบไหมล่ะก็ไม่มี มีแต่เห่าออกมาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ไทยจะเสียอย่างงู้นอย่างเงี้ย ทำไมอ่ะมึงเป็นคนไทยแท้ๆมึงเป็นทหารไทยแท้ๆทำไมมึงไม่บอกอ่ะไม่ข่มขู่เข้าไปอ่ะเฮ้ยประเทศไทยมีศักยภาพสูงมีสามารถบอมสามารถทำอะไรได้เยอะแยะมากมาย เรามีกริฟฟินที่สามารถ มีความเร็วแล้วสามารถทิ้งระเบิดนะครับจำนวนเป็นร้อยปอนด์ได้ เป็นพันปอนด์ได้อย่างเงี้ยสามารถบอมได้ทั้งเมืองเลยทำไมมึงไม่พูดและข่มขู่เขาทำไมมึงไม่พูดเพื่อให้กำลังใจขวัญทหารบ้างปะ นี่มึงไปอวยกัมพูชาอย่างเดียวกัมพูชามีอาวุธอย่างโน้นกัมพูชามีอาวุธแบบนี้เพื่อที่จะถล่มไทยได้ตลอดเวลาเราเสียเปรียบเขาอย่างนู้นอย่างนี้ ไอ้คนที่พูดแม่งไม่รู้เหี้ยอะไรสักอย่างเลยไม่เคยรบไอ้จตุพรเคยรบเหรอ ไอ้รังสีเคยรบเหรอครับ หรือไอ้คนที่ออกมาเนี่ยแม่งเคยรบเหรอครับอยู่ในสถานการณ์จริงอยู่ในสถานการณ์ที่เข้าไปประชุมสภาความมั่นคงกับเขาเหรอไม่เลยไม่มีแม้แต่คนเดียว ออกมาเห่าอย่างเดียว ออกมาบอกอย่างโน้นอย่างนี้ลองคิดดูดีๆสิว่าถ้าเกิดเราคนไทยช่วยกันร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ย เพื่อปกป้องประเทศนะ รัฐบาลก็ทำหน้าที่ของเขาไปเพราะเขาเข้ามาอย่างถูกต้องเขาเข้ามาจากการเลือกตั้งโดยถูกต้องเขาไม่ได้ปล้นใครมาเนี่ย ก็เขาก็บริหารไปก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วณชั่วโมงนี้ ไอเราสูญเสียน้อยที่สุดของเขาสูญเสียมากมายมหาศาลจนปั่นป่วนไปหมดในประเทศเขาขนาดนี้ มีคนออกมาประท้วง มี มีทหารเสียชีวิตชายแดนที่ไม่ได้รับการเก็บศพอะไรเลยแล้วไม่เคารพศพของทหารกัมพูชาคุณเห็นไหม แต่ต่างแตกต่างจากประเทศไทยไหมล่ะครับแล้วนานาชาติเนี่ยณตอนนี้นานาชาติเนี่ยมองว่าไทยนะครับปฏิบัติตามขั้นตอนได้ดีมากไม่ถูกตำหนิเลยไม่ถูกว่าเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ตรงข้ามกัมพูชากลับถูกถล่มถูกหน้าถูกรังเกียจ ถูกประณามเยอะแยะมากมายไม่พูดไม่พูดตรงนี้ ถามว่าเกมนี้ใครได้เปรียบไทยได้เปรียบอยู่แล้วครับเพราะศักยภาพเรามีทุกอย่างเรามีหมดอ่ะ คุณจะเอาอะไรครับถ้าเกิดคุณดูถูกว่าเราแพ้หรือเราเสียเหลี่ยมฮุนเซนแสดงว่าผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทั้งสามเหล่าทัพรวมทั้งทหารไม่มีประสิทธิภาพสู้ฮุนเซนไม่ได้อย่างนั้นเหรอ สู้กัมพูชาไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ถ้าสู้ไม่ได้ทำไมเขาตายเป็นพันนะ นี่เราแพ้เหรอครับฝ่ายนู้นตายเป็นพันครับต้องขอเจรจาหยุดยิงกับเราก่อนต้องขอประสานงานหยุดยิงกับเราก่อนคืออะไรอ่ะ ก็เท่ากับว่าเขาพ่ายแพ้แล้วคุณยังบอกว่าเอ้ยการพ่ายแพ้เนี่ยเรายังไปติดเรื่องปราสาทตาควายกับปราสาทตาควายเขาก็อธิบายหมดแล้วว่ามันเกิดจากอะไรทุ่นระเบิดมึงจะให้คนเดินเข้าไปตายไงมึงจะให้ทหารเดินเข้าไปตายหรือไง เอาแค่เนี่ยยังคิดไม่เป็น ทีนี้ไอ้หลักๆก็มีพรรคการเมืองหนึ่งคือพรรคภูมิใจไทยแม่งไม่เคยชมเลยไม่เคยชมไทยไม่เคยประณามไม่เคยด่าฮุนเซนเลยไม่เคยด่าประเทศกัมพูชาเลย ไม่เคยประณามด้วยว่าการกระทำของฮุนเซนเนี่ยแม่งเลวร้ายอย่างงู้นอย่างนี้ไม่มีเลยครับ ก็คือพรรคภูมิใจไทยไม่ว่าอนุทินไม่ว่าไอ้เขมรน้อยเนวินชิดชอบทั้งคู่ พรรคนี้แม่งไม่สนใจเลยครับไอ้คนที่แม่งเป็นใส้ศึกของจริงเนี่ยที่พวกมึงกล่าวหากันเนี่ยมึงไปถามเนวินน่ะ ว่าทำไมมึงยังร่วมกับสายตะกูอยู่ ไอ้คาสิโนตรงนั้นเนี่ย คาสิโนตรงนั้นน่ะมึงร่วมกันอยู่ในแผ่นดินนั้นน่ะ ทำไมช่องสายตะกูแม่งไม่ถูกถล่มทำไมช่องสายตะกูไม่เป็นอะไรเลยเพราะอะไรบุรีรัมย์แม่งไม่เป็นอะไรเลยเพราะอะไร รวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดที่ขึ้นตรงกับ บุรีรัมย์ที่บุรีรัมย์แต่งตั้งตอนที่อนุทินเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนี่ที่แม่งแต่งตั้งมาแม่งเกียร์ว่างกันหมดเนี่ยมันคืออะไร ใครกันแน่ที่เป็นใส้ศึก เอาอย่างกรณีผู้ว่าอุบลราชธานีเนี่ย แม่งไม่ทำอะไรสักอย่างเลยเบิกไปแค่ห้าหมื่นเนี่ย เบิกไปแค่ห้าหมื่นเนี่ยกับความเดือดร้อนของประชาชนเยอะแยะมากมายเนี่ยมันคืออะไรล่ะต้องการเตะถ่วงรัฐบาลไง ก็ไอคนที่แม่งเป็นใส้ศึกของแท้แม่งก็คือภูมิใจไทยนี่แหละ รู้สึกว่าอยากจะให้ประเทศไทยแพ้สงครามเหลือเกินอยากจะให้ประเทศไทยเสียเปรียบเหลือเกินทุกทางและมันเป็นไปได้อะไรครับมันเป็นไปได้ว่าเนวินหรือพรรคภูมิใจไทยแม่งเป็นใส้ศึกแน่นอนครับ ส่งข่าวให้ทางนู้นรู้หมดว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงตั้งแต่ก่อนเริ่มศึก ทางนู้นรู้หมดเลยว่าจะเปลี่ยนนายกคนนู้นเป็นคนนี้คนนี้เป็นคนนั้น รู้ว่านายกจะต้องอยู่ได้แค่สามเดือนใครล่ะให้ข้อมูลถ้าไม่ใช่พรรคภูมิใจไทย ก็ไอคนที่แม่งไอไอคนที่แม่งต้องการทำลายรัฐบาลเนี่ย เท่ากับร่วมทำลายประเทศก็คือไอพรรคภูมิใจไทยนี่แหละเพราะมันเสียไง หนึ่งเรื่องเขากระโดงสองเรื่องหัวสบสามเรื่องไอ้บ่อนต่างๆที่กำลังจะถูกดำเนินการใครเดือดร้อนครับถามว่าไอ้บ่อนสายตะกูเป็นของใครมันก็คือของเนวินไง มันก็ต้องรักษาผลประโยชน์อะไรครับรักษาผลประโยชน์สิถ้ารัฐบาลนี้ปราบปรามบ่อนคาสิโนไม่มีคนเข้าไปเล่นคาสิโนใครเดือดร้อนครับก็มันเดือดร้อนไง สายตะกูมันเดือดร้อนช่องไอ้เขากระโดงมันเดือดร้อนสวมันเดือดร้อนจากรัฐบาลนี้ไง เพราะฉะนั้นมันต้องดิ้นทุกทางครับ ที่สามารถขายความลับทำทุกอย่างทำทุกทางเพื่อให้รัฐบาลนี้ขาดความชอบธรรมแล้วถูกขับไล่ได้จริงไหม มองแค่เห็นครับ วันนี้เรามองเห็นว่าใครกันบ้างที่ต้องการทำลายรัฐบาล ใครกันบ้างที่จะไม่ไม่ต้องการให้แพทองธารอยู่เพราะแพทองธารไปปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปทำให้ธุรกิจสีเทาทั้งหมดเนี่ยสีทั้งสีเทาสีดำเนี่ยแม่งได้รับความเดือดร้อนทั่วหน้าคือใครครับคือรัฐบาลนี้ แต่สมัยประยุทธ์แม่งไม่แตะแม้แต่นิดเดียวปล่อยอย่างฟรีสไตล์เลยคือใครจะโกงกินยังไงปล่อยเลยเต็มที่เลย เห็นไหม ตึกสตงถล่มเป็นยังไงล่ะ ไอเรือดำน้ำแม่งไม่มีเครื่องยนต์แม่งก็ยังอุตส่าห์ซื้อมากันได้อย่างเงี้ยเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยกินเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์กันสบายสบายเปิดตูดหนี การเซ็นสัญญา นะครับร่วมทุนกันการเซ็นสัญญาและก็การดึงนักลงทุนมาบ่อนคาสิโนเนี่ย Entertainment Complex ก็เกิดขึ้นในยุคประยุทธ์จันทร์โอชาถึงขั้นทำสัญญากันแล้วด้วยซ้ำไปวางเงินมัดจำกันแล้วซ้ำไปแต่ไอคนที่เอาไปแดกคือใครคือประยุทธ์จันทร์โอชา เข้าคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยมีคำสั่งเรียบร้อยรัฐบาลนี้ก็ต้องมาทำต่อ นี่ไงคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นไงนี่คือความอัปยศของไอ้ยุคประยุทธ์ไอ้ยุคประยุทธ์จันทร์โอชาทำไมพวกมึงไม่พูดกันแม้แต่นิดเดียวล่ะ ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับประเทศเนี่ย มึงช่วยรักประเทศมึง ด้วยได้ไหม มึงหาแดกนะนายวินมึงหาแดกกับประเทศนี้มึงมีอยู่มีกินกับประเทศนี้ไม่ว่าอนุทิน ไม่ว่าเนวินมึงสำนึกบ้าง แม้กระทั่งไอ้จตุพรพรหมพันธ์ที่มึงแดกอยู่ทุกวันเนี่ย ที่มึงเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอยู่ทุกวันนี้ก็คือประเทศไทยนะ ประเทศไทยนะ รอเลี้ยงชีวิตพวกมึงมาจนมาถึงวันเนี้ยจนมึงขึ้นมาวันเนี้ยมึงเคยสำนึกบุญคุณประเทศไหมแม่งมีแต่โลภโมโทสัน ไอ้เหี้ยจตุพรพรหมพันธ์แม่งทำอะไรครับบั่นทอนกูไม่สนประเทศจะชิบหายประเทศจะวายป่วงช่างหัวแม่ง ขอให้กูได้เงินใครจ้างกูก็เอาหมด แล้วตัวเองก็คุยโม้โอ้อวดว่ารู้จักกับฮุนเซนสนิทสนมกันฮุนเซนเคยพูดหลายครั้งอะไรหลายครั้ง สนิทสนมกันติดต่อกันได้หมดก็แสดงว่ามึงอะเป็นใส้ศึกเพราะมึงต้องการล้มรัฐบาลไง คือไม่ต้องไปคิดอย่างอื่น ไอ้ใส้ศึกจริงๆก็คือไอ้จตุพรพรหมพันธ์ดีไม่ดีรับเงินเนี่ยรับเงินของฮุนเซนมาล้มรัฐบาลเลยด้วยซ้ำไปตอนนี้ เพราะฮุนเซนต้องการล้มรัฐบาลนี้อยู่แล้วครับ ยิ่งล้มยิ่งดีครับเพราะเป็นรัฐบาลอื่นมันง่าย ยิ่งณขณะนี้เนี่ยนะครับถ้านายกแพทองธารลาออกหรือยุบสภาก็เข้าทางตีนฮุนเซนเข้าทางตีนภูมิใจไทยเข้าทางตีนไอ้จตุพรเลย สามคนนี้แม่งทำงานร่วมกันแบบสบายๆคนที่เดินงานคือใครครับ คนที่ดำเนินงานเรื่องมวลชนก็คือจตุพรพรหมพันธ์ ไอ้ส่วนที่ถึงไม่เข้ามานี่ไงท่านเห็นไหมครับ เพราะรู้ไงว่าไอ้เรื่องของเรื่องเส้นเงินเนี่ย ดี เอส ไอ แม่งสืบง่ายๆเลยว่าเป็นมายังไง ดำเนินการยังไงใครเป็นคนรับเงินได้เงินมาตรงไหนอะไรยังไงบ้าง ไม่งั้น ดี เอส ไอ เขาจะเล่นเรื่องเงินเหรอครับเพราะเขาต้องการเข้าไปสืบสวนสอบสวนทุกคดีเขากระโดงก็โดนละทีนี้เดี๋ยวไอ้ม็อบแม่งจะเดินต่อโดนต่อไอ้จตุพรพรหมพันธ์เนี่ยเอาสิมึงเดินไปเลยครับเส้นเงินเขารู้ นะครับไม่ใช่หมายความว่าจะปกปิดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คนที่แม่งต้องถูกสงสัยว่าเป็นใส้ศึกก็คือไอ้จตุพรพรหมพันธ์ ไอ้เนวินชิดชอบเนี่ย ชัดเจนครับ และไอ้พวกที่ล้มอยากล้มรัฐบาลเนี่ยไอ้คนที่สามก็คือ นะครับผู้บริหารของประเทศนู้นเนี่ย ผู้กุมอำนาจของประเทศที่เป็นคู่พิพาทกับเราชัดเจนครับไม่มีใครอื่นแล้วไง เพราะพวกคุณต่างต้องการล้มรัฐบาลพวกคุณต่างต้องการทำลายรัฐบาล ทุกคนคิดเอาเองได้นะครับผมเองอ่ะท่านลองลำดับดูว่าใครกันแน่ที่แม่งเป็นใส้ศึกของประเทศไทยและต้องการให้ประเทศไทยพ่ายแพ้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองก็ในประเทศไทยแม่งก็มีอยู่สามคนอ่ะ ก็คือกลุ่มต่อต้านรัฐบาล กลุ่มระดมมวลชนก็คือไอ้จตุพรพรหมพันธ์กลุ่มการเมืองที่ต้องการล้มรัฐบาลที่ต้องการเป็นรัฐบาลเองคือใคร ก็คือภูมิใจไทยอนุทินเนวินที่เดือดร้อนอยู่ณขณะนี้มันชัดเจนอยู่แล้วครับมันจะหาอะไรมาอีกล่ะ ถ้าคุณจะไปตรวจสอบไอ้คนที่ให้ข่าวไอ้คนที่ส่งข่าวให้กัมพูชาคือใครก็คือเนวินนั่นแหละคืออนุทินนั่นแหละ ชัดเจนครับไม่มีทางอื่นไม่มีทางเลือกทางอื่นผมถามหน่อยเพื่อรักษาผลประโยชน์ของพวกมันเอง ล้มรัฐบาลนี้ได้จบ เป็นรัฐบาลใหม่เนี่ยการศึกการอะไรก็ว่ากันไปอีกทางหนึ่งนะครับ